ความจริงที่เธอแบกไว้คนเดียวมาทั้งชีวิตหนูไม่เคยคิดจะดึงคุณเข้ามา หนูกลัวความรักมากกว่าคุณอีกค่ะ ตลาดเริ่มพึมพำบางคนมองกาวิน ด้วยสายตาไม่พอใจ แต่ยังไม่มีใครรู้ว่าเรื่องราวทั้งหมดกำลังจะพลิกแบบไม่มีใครทันตั้งตัว ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าเบาๆ ดังมาจากมุมหนึ่งของตลาด หญิงวัยกลางคน ยืนอยู่ตรงนั้น ทุกคนอุทานพร้อมกัน แม่ของข้าวฟางกลับมาแล้ว ผู้หญิงคนนั้น ยิ้มเศร้าก้าวเข้ามากอดลูกสาวจากด้านหลัง ลูกหยุดโทษตัวเองได้แล้ว แม่ต่างหากที่ทำให้ลูกกลัวความรักกะวินหันขวาบมองแม่ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยการกล่าวโทษ คุณต่างหากที่ทำให้ลูกคุณเสียชื่อ แม่ยืนสงบก่อนจะพูดความจริงที่ไม่มีใครเคยรู้มาก่อน จริง ๆ แล้วแม่ไม่ได้ทิ้งพ่อ เพราะหลายใจแม่ถูกขายให้เจ้าหนี้ตั้งแต่ลูกยังเด็กเพื่อไม่ให้ครอบครัวล้มละลาย เสียงซุบซิบดังขึ้นทั่วตลาดหลายคนยกมือ ปิดปากด้วยความตกใจ แม่พูดต่อด้วยน้ำเสียงสั่นเหมือนแบกความลับนี้มาทั้งชีวิตแม่ยอมเสียชื่อ แต่ลูกต้องได้เรียนต้องมีชีวิตดีๆ แม่ขอแลกอนาคตลูกกับเกียรติของตัวเอง เพราะไม่อยากให้ลูกต้องเจ็บเหมือนแม่ ข้าวฝางร้องไห้จนตัวสั่นกะวินนิ่งอึ้งสีหน้าเขาเปลี่ยนไปทันที ผมเข้าใจผิดมานานหรอ แม่พยักหน้าเบาๆ ใช่ และเด็กคนนี้เขากลัวความรัก เพราะคิดว่าตัวเองมีสายเลือดไม่ดีพอ ทั้งที่เขาไม่เคยผิดอะไรเลย ความเงียบกินพื้นที่ทั้งตลาดก่อนที่กวินจะหันไปมองข้าวฟาง ดวงตาของเขาเริ่มสั่นไหว ข้าวฟาง ขอโทษนะ ฉันดูถูกเธอ เพราะเรื่องที่เธอไม่ได้ก่อให้โอกาสฉันเริ่มใหม่ได้ไหม ข้าวฟางยิ้มทั้งน้ำตา เสียงของเธอ สั่นแต่มั่นคง ถ้าคุณไม่ทิ้งกันก่อน หนูพร้อมเริ่มค่ะ แม่จับมือทั้งคู่ ยิ้มทั้งน้ำตาจำไว้นะลูก ความรักแท้มันชนะอดีตเสมอ ถ้าเรากล้ารักษามัน ตลาดทั้งตลาด ปรบมือบรรยากาศอบอุ่น เหมือนฉากในหนัง ชาเย็นของข้าวฟาง ขายหมดใน 5 นาที คนแห่เข้าคิวตามกระแส แต่สำหรับข้าวฟาง สิ่งที่เธอได้รับมากกว่านั้น คือหัวใจที่เริ่มเชื่อว่าเธอคู่ควรกับความรัก อดีตของพ่อแม่ไม่ใช่บาปของลูก อย่าตัดสินใครจากเรื่องที่เขาไม่ได้เลือก เพราะบางคนแค่ต้องการโอกาสให้หัวใจได้รักอีกสักครั้ง